สวัสดีค่ะ EP 12 ตอน 2 นะคะทำฟอร์มแบบ Pupup นะคะอ่ะไปติดตามกันค่ะ ไปต่อกัน คลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเหลือมาตรงขั้นตอนว่าเราดึงข้อมูลเนาะทบทวนนิดนึง เมื่อกี้เราบอกว่าเรากดตัวนี้แล้วให้ไปโชว์ตรงนี้นะคะทีนี้เราไปเขียนโค้ดก่อน เขียนโค้ดค้นหาก่อนนะคะ ไปที่สร้างแล้วไปที่ Visual Basic ได้เลยนะคะVisual Basic มันก็จะขึ้นหน้าจอทั้งหมด เขียนโค้ดทั้งหมดของเรานั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเขียนข้างบนเลยนะคะ เลื่อนไปบนสุดของตัวหน้าเขียนโค้ดเนาะเราจะไปสร้างฟังก์ชันก่อนนะคะ สร้างฟังก์ชัน p search erch เนาะฟังก์ชันพอ enter มาปุ๊บ มัน end function จะขึ้นให้นะคะ เช็คก่อนว่าตัวรหัสสินค้ารหัสลูกค้ามีมาไหมเนาะ if s cust ไม่เท่ากับค่าว่าง then end if นะคะ ถ้า s cust ไม่เท่ากับค่าว่างให้เราไปทำอะไรต่อ ให้เราไปเขียนคำสั่ง SQL นะคะ SQL เท่ากับเขียนโค้ดค้นหานะคะ select star from customer เรามี tbl เนาะ tbl customer where รหัสสินค้าของเราเป็น cust id ใช่ไหมคะ cust id เท่ากับตัวนี้แหละ single quote แล้วก็ตัวดาวเนาะตัวดาว double quote นะคะ and ลบเรียกไปก่อนเนาะ and s cust แล้วก็ double quote single quote double quote นะคะโอเคน่าจะใส่ดาวด้วยเนาะใส่ดาวข้างหลังนะคะดาวข้างหลังด้วยหน้าอะไรก็ได้หลังอะไรก็ได้เนาะแล้วก็มา set db เท่ากับ current db ก็คือฐานข้อมูลปัจจุบันนะคะ แล้วก็ set rs db จุด open record set record set วงเล็บด้วยคำสั่ง SQL SAR SQL ที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ open แบบ db open dyna set pendyna open แบบ dyna set ค่ะ With ต่อไป with rs with จบด้วย end with นะคะ ถ้ามันค้นแล้วมันไม่เห็นข้อมูล if eof ถ้าไม่เห็นข้อมูลนะคะ คือจบไฟล์ then ให้ทำอะไร เขียน end if ไปก่อนนะคะ ให้มันโชว์ข้อความว่า ไม่พบข้อมูล แล้วเราก็เรียกฟังก์ชัน clear data นะคะ ที่เราเคยทำไว้เนาะ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะมีการเขียนฟังก์ชันหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ อย่างเนาะ clear data นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เราเขียนมาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีก็ ถ้ามาทำอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ไอตัวนี้ก็อาจจะคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวมันอาจจะเกิด error ขึ้นนะคะ ต่อนะคะ else เรามาแทรกตัวนี้นะคะ แทรกว่าถ้าสมมติว่าตัวสิ้นสุดไฟล์มันให้บอกว่าไม่พบข้อมูล แต่ถ้าไม่ใช่ให้ทำอะไรนะคะ ไม่ใช่คือให้มาโชว์ข้อมูลเนาะ โชว์ข้อมูลใน text box ของเรานะคะ ไปดูชื่อ text ก่อนจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเขียนโชว์แค่ 2 ตัว 3 ตัวกันเนาะ ไอตัวนี้เป็น class ID class name นะคะ แล้วก็ที่อยู่ address ship เนาะ address ship ไป Visual Basic เดิมของเรานะคะ ชื่อ text box เรา class ID มีค่าเท่ากับ อันนี้คือเรียกข้อมูลจากตารางนะคะ ก็ใส่ตัวเครื่องหมายตกใจแล้วก็ ชื่อ field นะคะ class ID class name เท่ากับ class name address ship ใช่ไหมคะ address ship เท่ากับ อันนี้ยังไม่อยู่ชื่อ field ไว้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน ถ้า error ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วหลังจาก end with นะคะ ให้เรามา set rs เท่ากับ nothing นะคะ ก็คือคืนข้อมูลให้ระบบนะคะ set db เท่ากับ nothing โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรันดู จะ error ไหม ไม่ error แต่ข้อมูลไม่มานะคะทำไมข้อมูลไม่มา โอเค เมื่อกี้เราเขียนแค่ฟังก์ชัน แต่เรายังไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชันนะคะตอนนี้เรามาเรียกใช้ฟังก์ชันนะ เรียกใช้ฟังก์ชันเรามาที่ form customer นะคะ ฟอร์มนี้นะคะ แล้วเราไปที่ เหตุการณ์ แล้วเราดูว่าเราเลือกที่ฟอร์มอยู่นะคะ ที่ฟอร์มอยู่ เราไปที่เหตุการณ์เมื่อโหลดนะคะ คลิกตัวนี้ เมื่อโหลด เดิมเราใส่ enable object ไว้นะคะเราไปแทรกเลย เราจะเรียก psearch if s class ไม่เท่ากับค่าว่าง then end if ให้ไปเรียกฟังก์ชัน call นะคะ p search เดี๋ยวดูกันว่าจะ error ไหมคราวนี้ Not define เขาบอกว่า not define private sub form customer ค่ะเขาบอกว่า not define นะคะ เดี๋ยวนะเราอาจจะเขียนผิดฟอร์มนะคะ อันนี้ฟอร์ม cus เนาะ cus ไปที่ Visual Basic เดี๋ยวนะคะปิดให้หมดก่อน ปิดให้หมดก่อน มันอยู่ตรงนี้ customer ตัวนี้มันบอกว่าเราไม่มีฟังก์ชันตัวนี้นะคะ อ๋อ p เราเขียน f แต่เราไปเรียก p นะคะ โอเค เอาใหม่ ไม่พบข้อมูล ไม่พบข้อมูล โอเค อันนี้เราค้นจากรหัสสินค้า เดี๋ยวเราไม่ใส่ดาวแล้วกันนะคะ ไม่ใส่ดาวเนาะ เราดูซิทำไมถึงไม่พบข้อมูลนะคะ เราใส่มาร์กไว้ ถ้าเรากดคนที่รหัสต้องเป็น11นะคะ กดไปปุ๊บ เอ๋เนี่ย เดี๋ยวเรา mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ขึ้นโหลดเป็น 11 นะคะ เราคลิกที่ 11 แล้วเราก็ไปเรากด F8 ไปเรื่อยๆดูโค้ดนะคะ F8 เราเรียกฟังก์ชัน psearch ขึ้นมา อันนี้บอกว่า 11 select SQL เป็น 55 11 select from customer by customer เท่ากับ star 55 อันนี้เป็นอะไรคะ ตัวนี้เป็นอะไร อ๋อ โอเค โอเค ตัวนี้เนาะ เป็น 11 นะคะ customer 11 with rs customer เนาะ cust id พบไหมเนี่ย info เจออยู่นะคะ cust 11 ลงข้อมูลไป 12 address ไม่มี โอเค ค้นหาเศษ n if อ๋อ enable อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ enable ไปจบ เปิดฟอร์ม customer ปิดฟอร์ม มาแล้วนะคะ ชื่อลูกค้า 12 12เราไปกดปิดโปรแกรมอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาไอตัวที่เราเขียนคอมเมนต์ออกนะคะ เขียนคอมเมนต์ออกมา Visual Basic เนาะ ที่เรา mark ไว้ออก เรา mark ไว้ที่ cust ใช่ไหม หรือ mark ไว้ที่ตัว customer mark ที่ว่า customer นะคะ น่าจะได้แล้วเนาะ นะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกทีหนึ่ง สมมติว่าเราต้องการค้นหาลูกค้าใช่ไหมคะ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ค้นหาด้วย มันจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่ออกเนาะ ตัวที่อยู่ใช่ไหมคะ ค้นหา EE EE ที่อยู่คือ 101 เนาะ เราคลิกเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเราเอา mark ตัวนี้ออกด้วยเนาะ แล้วก็ F5 นะคะ มา EE ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตัวนี้ไม่ออกนะคะ ตัวที่อยู่ไม่ออก เดี๋ยวไปดูชื่อ field กัน ชื่อ field อาจจะไม่ถูก customer ชื่อ field address ship เหมือนกันนะคะ address ship ก็ไปเลยแล้วกันกลัวไม่ถูกคัดลอกไปนะคะ ตัว customer เนาะไปที่สร้างนะคะ Visual Basic มันออกมาอยู่แล้วตรงนี้นะคะ ก็เขียนถูกอยู่นะ ถูกไหม address ship ดูอีกทีนึงนะคะ ก็เวลาเราเขียนถ้าสมมติว่ามันชื่ออะไรมันไม่ตรงกัน มันก็จะเกิดการข้อมูลไม่ออกขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวลองทดสอบอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ไม่ออก ตัวนี้ไม่ออก เขาชื่อตัวนี้ไหม ชื่อ คัดลอก คัดลอกนะคะ เดี๋ยวเทสรอบสุดท้ายเนาะ ถ้าไงก็ อาจจะต้องเช็คดูตามนี้นะคะ ว่า ข้อมูลออกครบ ของเราหรือเปล่านะคะ สุดท้ายเนาะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ มันก็ประมาณนี้นะคะ พอเรากดต้องการค้นหากดมาที่ตัวค้นหาตัวนี้นะคะ ค้นหาจากชื่อลูกค้าเนาะ ไม่ใช่จากรหัสนะคะ จากชื่อสอเสือมีไหม สอเสือมี สอเสือมีทดสอบกับศิริลักษณ์นะคะ เลือกศิริลักษณ์ ต้องออกที่นครราชสีมา โอเค น่าจะผิด field เฉยๆนะคะ เดี๋ยว นิดนึง ตัวนี้นะคะ คือ ข้อมูลเราอยู่ใน address ไม่ใช่ address ship เนาะ มันก็เลยไม่ออกนะคะ เดี๋ยวขอแก้อีกนิดนึงนะคะ แก้นิดนึง ไปที่ฟังก์ชัน Presearch เราเลือก Visual Basic เลยได้นะคะ Access ธรรมดาไม่ใช่ Address Sheet นะคะ คนเขียนมีความสับสนเรื่อง field นิดนึงนะคะ ข้อมูลเราอยู่ในนี่เห็นไหมคะข้อมูลเราอยู่เป็น address เราใส่ข้อมูลไว้ที่ address แต่ว่าเวลาเราให้แสดงไปแสดงที่ address shift มันก็เลยไม่มีข้อมูลนะคะ โอเคมาละ ก็ การค้นหาวิธีนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็ รบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาต่อกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ